สวัสดีครับ ผมนาฏฤพนาถนะครับ วันนี้ผมจะมา บอกถึงวิธีการสังเกตนะครับ ตัวดีท็อกซ์ลำไส้นะครับ นั่นก็คือไฟโตวี่นะครับ ว่าของแท้ของเทียมดูแบบไหนนะครับ ซึ่งหลักๆเลยแล้วก็มีวิธีการดูแบบสามแบบนะครับ นั่นก็คือให้พลิกด้านหลังกล่องก่อนนะครับ รุ่นใหม่จะเป็นตัวหนังสือสีแดงเห็นไหมฮะ นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่าก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำๆนะครับ มีตัวอักษรอยู่ประมาณนี้สามสี่แถวนะครับ แต่รุ่นใหม่จะเป็นตัวอักษรสีแดงนะครับสองแถวนะครับ สองนะครับบาร์โค้ดจะมีอยู่ สองจุดนะครับ ดูนะครับบาร์โค้ดจะมีอยู่สองจุดทางด้านนี้ นะครับ และสามนะครับ ให้สังเกตไว้เลยว่าถ้าได้ของแท้หรือว่าซื้อของแท้แน่นอนจะต้องมีใบเสร็จ นะครับ จากตัวแทนที่ท่านซื้อเท่านั้น นะครับ ถ้าเกิดไปซื้อตามห้างแล้วไม่มีใบเสร็จแบบนี้ออกมาให้ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าท่านอาจจะซื้อของปลอมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ นะครับของปลอมเยอะมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีที่สุด นะครับ และมีการลอกเลียนแบบมากที่สุด นะครับ PHYTOVY Detox นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ